สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 67 นะครับ มา test chorus ของ LESTION นะครับ ยี่ห้อเก่าแก่ของคนไทยเราเองนี่ครับ ตัวใหญ่เทอะทะโบราณให้เสียงโบราณอนาล็อกสวยงามครับ พิเศษคือมีคอรัส 3 ปุ่มก็คือนี่ครับ จะมีปุ่มคอรัสนี่ก็คือเลเวลของคอรัสนะครับ จะเอาดังมากดังน้อย ความลึก ความเร็วในการแกว่ง พิเศษคือมีภาค Super Boost Amp มาให้ด้วยนะครับ สามารถใช้ Boost Amp มี gain กับ contour นะครับ contour ก็เหมือนโทนนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงคอรัสก่อนนะครับ กีตาร์ Ibanez นะครับ ต่อตรงเข้าแอมป์ใบเล็กนะครับ ใส่ reverb นิดนึง แล้วใส่คอรัสครับ เสียงอนาล็อก เสียงสวยงามนะครับ เสียง speed วนสวยว้าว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 เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง clean ก่อนนะครับ เสียง clean ที่มีใช้อะแดปเตอร์ 9 โวลต์ที่ใช้กับ Boss ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับวินเทจดีเอาตั้งในตู้โชว์ก็คลาสสิกดีนะครับ หาดูยากนะครับ ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะครับ นี่คือเสียง clean นะครับ พอใส่คอรัสแล้วกลับหนาขึ้นด้วย แต่ถ้าอยากจะให้มัน bright เดี๋ยวมีปุ่ม boost amp ตรงนี้ช่วยด้วย อันนี้คือเสียง clean ปกตินะครับ กีตาร์ใสและบางนะครับ พอใส่คอรัสแล้วหนานะครับ เข้าคอรัสหนาปึ๊กเลยไหมฮะใช้กับเสียงแตกก็ใช้ดีนะครับ ใช้กับเสียงแตกก็โซโล่ดีเพราะว่ามันหนาครับเอาไว้เวลาเล่นโซโล่แบบพวกยุคเก่าๆยุคใครชอบ sound แบบพี่โอม ชอบ sound แบบไมโครชุดเก่าๆ ชอบ sound แบบฝรั่งอย่างบอสตันอะไรก็ใส่คอรัสเพราะเจอร์นี่ก็ใส่นะครับ วงเจอร์นี่ก็ใส่คอรัสโตโต้ก็ใส่นะครับ เพราะดี เอาละมาเช็คการใช้งานกันครับถ้าปรับ rate มาเร็วๆมันก็จะแกว่งเร็วว้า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 วสวยถ้าปรับ rate เร็วที่สุดเลยนะครับ เร็วจนแบบไม่มีช่องว่างเลยเห็นไหมฮะว้าวว้าวว้าวให้มันช้าลงจับคอร์ดง่ายๆนะครับ ให้ดูว่าคอรัสมันเพราะจริงๆนะครับ เล่นเนี้ยกำลังเพราะนะครับ ถ้าปรับน้อยลงอีกมันก็จะแกว่งวนช้าลง จะแอบใส่คอรัสนะครับ เหมือนกับไม่ให้รู้ว่าเราใส่คอรัสนะครับ มันจะวนเฉย เห็นไหมครับ สวยงามมันจะก้องก้องกังวานแต่ไม่ให้มีเสียงว้าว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 นะครับ เราจะปรับ rate มาน้อยหน่อยนะครับ ปิด rate นะครับ มันจะวนเหมือน phaser เฉยๆนะครับ มันเอาไว้เล่นได้เยอะนะครับเนี่ย เพราะอยู่ที่เราปรับเลย ถ้าปรับ rate เยอะล่ะ เราปรับ diff น้อยมันก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงว้าวว้าวว้าวนะครับ ถ้าเราปรับ diff น้อยเกินไปมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ ความหมุนวนของลำตัว Chorus จะน้อยลง มีแต่ความสั่นไว้นะครับ เอาไว้ตีคอร์ดเพราะนะครับ เอาไว้ตีคอร์ดพอนะครับ การใช้ diff กับ rate นะครับ อาจจะเปิดให้หมดทั้งคู่จะให้ฟัง อันนี้ Chorus ที่เขียนว่า Chorus นี่คือเลเวลของ Chorus นี่นะครับ เปิดเยอะก็จะมีเสียง Chorus เยอะ Chorus ก็จะมาก่อนเสียงจริงนะครับ เปิดมากเกินไป Chorus จะมาก่อนเสียงจริง ใช้งานกว้างดี เปิดน้อยหน่อย Chorus ก็จะน้อยออกน้อย เสียงจริงออกเยอะ ผมเลือกเปิดตรงกลางแล้วจะได้ยินชัดนะครับ ทีนี้มาลองดูครับ ภาค Super Boost Amp เนี่ย เราก็ปิดทั้งคู่ก็คือไม่ใช้ มันไม่มีปุ่ม on off ใช่ไหมครับ ปิดทั้งคู่ก็ไม่ใช้ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเสียงกีตาร์จะหนาขึ้นอีก มันสามารถใช้ Boost Amp อย่างเดียวก็ได้นะครับ เปิด gain หนาขึ้นมาอีก ดังขึ้นมาอีก เห็นไหมครับ แอมเราเหมือนหนาขึ้นมาอีกอะ เสียงเต็มกว่าเดิมนะครับ ปรับอย่างนี้แล้วกัน ถ้าปรับ gain สุดเนี่ย iPhone รับไม่ได้แล้ว คิดว่าน่าจะแตกผ้าแล้วครับ สามารถใช้ boost solo ก็ได้นะครับ สมมติว่าเราอยากใช้ boost solo เราก็เปิด Chorus น้อยๆอย่างนี้ก็ได้ เราก็เปิดแต่ gain ใช่ไหมครับมันจะเป็นการ boost solo หรือ boost เสียง clean ได้ มาดูปุ่ม contour บ้างนะครับ ใครเคยใช้แอม Marshall ก็คงจะทราบดี ปิดหมดมันจะหนา เปิดขึ้นจะใส คมแล้วก็บางลง ใสมาก เอาไปดีไซน์ใช้ได้เลยครับเนี่ย เปิดมากๆ แหลมสุดๆ มันเพลงสมัยก่อนนะ เหมือนเป็นโมโนนะ เห็นไหมครับ เราไปดีไซน์ใช้ได้ ถ้าอยากจะใช้เฉพาะภาคตรงนี้เราก็อาจจะปิด Chorus ไม่ยาก เราก็ปิด Chorus เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เราปิดโหมด boost amp ก่อนนะครับ เสียง clean เราปกติเป็นแค่นี้หรือเสียงแตกก็ได้นะครับ เป็นแค่นี้ เราจะไม่ใช้ Chorus เราก็ปิด Chorus ไปนะครับ แล้วเราก็เปิดภาค boost ตรงนี้นะครับ พอเราเหยียบใช้ มันจะกลายเป็นภาค boost อย่างเดียว จะไม่มี Chorus ออกมาเพราะเราปิด Chorus อยู่ใช่ไหมครับ เรา boost gain ขึ้นไปอีก เห็นไหมฮะ boost มากเดี๋ยว iPhone เอาไม่อยู่นะครับเนี่ยเสียงจริงๆแค่นี้เอง ถ้าเราไม่ boost amp เนี่ย เพิ่มพลังได้มหาศาลเลยนะครับเนี่ยแค่เปิดเบอร์ 5 ของ gain เนี่ยก็เหลือเฟือแล้ว และเป็น boost ที่ clean ดีด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มันใสขึ้นอีกก็เพิ่ม contour ตรงนี้ครับ นี่ครับคือการใช้งานของเขาใช้งานได้ดีหมดทุกอย่างนะครับ ปุ่ม on off นะครับ test ให้ดูใช้อะแดปเตอร์ 9 โวลต์ปกติเห็นไหมครับไฟ on off ปกติครับผมเดี๋ยวเทียบกับ effect Boss ให้ดูก้อนหนึ่ง นี่ครับ Boss ตัวเท่านี้ เท่ากับ Boss วาง 3 ตัวครับ 1 2 3 3 ก้อนเท่ากับเขาตัวหนึ่งความยาวนะครับ ความสูงเท่ากับ Boss เลย ความสูงนะครับ แต่ความยาวเนี่ยเท่ากับ Boss เรียงต่อกัน 3 ก้อนกว่าๆซื้อขายกับผมวางใจได้เลยนะครับ ผมดูแลทำคลิปให้ละเอียดทุกขั้นตอนและแพ็คอย่างดี แล้วมีรูปการแพ็ครูปการส่งครบถ้วนหมดทำให้ด้วยใจครับผม ขอบพระคุณมากครับ